ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับชนชาติพันธุ์ภาคเหนือตอนบนนะครับ วันนี้นะครับผมจะนำเสนอเกี่ยวกับอาหารของพี่น้องชาติพันธุ์พี่น้องม้งนะครับ ว่าพี่น้องม้งนั้นมีวัฒนธรรมการกินและวัฒนธรรมอาหารเป็นจะได้พ้องนะครับ ซึ่งหลายท่านก็อาจจะได้สัมผัสมาพ้องแล้วนะครับ แต่หลายท่านอาจจะยังไม่เคยสัมผัสประสบการณ์นี้มาก่อนนะครับ นั่นก็คือการไป ฮับฮู้เรื่องราวเกี่ยวกับการทำอาหารอาหารหลักของพี่น้องชาติพันธุ์ม้งว่าเป็นยะอย่างกันพ่องนะครับคราวที่แล้วผมนำเสนอเกี่ยวกับเหล้าเรือนไม้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารม้งนะครับ ท่านพร้อมหรือยังครับเราไปดูวัฒนธรรมการกินและอาหารของพี่น้องชาติพันธุ์ม้งภาคเหนือตอนบนกันดีกว่าครับ ข้าวปุกเป็นอาหารวัฒนธรรมชนเผ่าม้ง ที่สืบทอดต่อกันมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน ชาวม้งจะทำขึ้นปีละครั้งคือช่วงเทศกาล ปีใหม่และเทศกาลสำคัญสำคัญของชนเผ่าม้ง
ครับผมอ่าที่เห็นด้านหลังนี้นะครับเป็นอ่าการตำข้าวปุก ตำขนมนะครับหรือว่าภาษาม้งคือตวนหยัวนะครับผมอ่า ตามประวัติความเป็นมาที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าสู่กันฟังมานะครับผมอ่า การตำขนมข้าวปุกเนี่ย จะตำและก็ใช้ในวันขึ้นปีใหม่นะครับผมอ่าใช้ เอ่อตำให้ อ่า บรรพบุรุษ ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ กินแล้วก็ ถือเป็นวันสิ้นสุด การเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็ มาทำเป็นขนม นี่คือเหตุผลแรกนะครับผมเนาะเหตุผลที่สองคือสมัยก่อน คนม้งจะอยู่บนดอยเป็นพื้นที่สูงนะครับอากาศหนาวเย็น ก็จะเอาข้าว ซึ่งเป็นข้าวเหนียวนะครับเอามาตำเป็นขนมแล้วก็เอามาต้อนรับแขก ผู้มีเกียรติที่เข้ามาเยือนในวันปีใหม่ ให้ได้มาร่วมนั่งวงกินด้วยกันนะครับผมแล้วก็สร้างความอบอุ่นเพราะว่าข้างบนนั้นอากาศหนาวเย็นนะครับเวลากินขนมจะจับสองมือ ปิ้งสุกๆมันจะอุ่น นี่คือกุศโลบายแล้วก็เป็นความเฉลียวฉลาดของคนเฒ่าคนแก่สมัยเมื่อก่อนครับ
ได้ถ่ายทอดมาให้ท่านได้ รู้จักและก็เที่ยวชม และร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีศิลปวัฒนธรรมอันดี ตลอดจนช่วยกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของพี่น้องชนเผ่าม้ง ได้ตีหมู่บ้านชนเผ่าม้งในจังหวัดพะเยา
ครับผมหลังจากที่ ผ่านการตำจน ละเอียดแล้วนะครับผมก็จะเอามาปั้นเป็นลูกเป็นลูกนะครับโดยการใช้ใบตองนะครับผมเอามาพับเพื่อสาเหตุที่ใช้ใบตองนะครับหนึ่ง เป็นของธรรมชาติสองนะครับ มันจะทำให้เก็บได้นานนะครับผม ข้าวปุกเนี่ย เวลาเย็นปุ๊บมันจะแข็ง สามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนได้นะครับผม โดยที่เรายังสามารถเอามาทานได้อยู่นะครับ วิธีการทำก็คือว่าหลังจากผ่านไป สี่ห้า วันมันจะแข็งปุ๊บมันจะ ข้างนอกมันจะขึ้นรานะครับผมเวลาจะกินอ่ะคือต้องเอามีดมาปาดเฉือนออก เฉือนออกแล้วก็เราสามารถเอาข้างในเนี่ย มาปิ้งหรือมาทอดมากินได้อร่อยเหมือนเดิมนะครับรสชาติไม่เสียนะครับผม
กินไก่ต้มสมุนไพรนะ
ครับหลังจากที่เราปิ้งได้ที่แล้วนะครับก็ถึงเวลารับประทานนะครับผมวิธีการรับประทานนะครับก็ ดึงแบบนี้นะครับจิ้มน้ำอ้อยหรือ นมข้นก็ได้นะครับหรือน้ำตาลก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มความอร่อยนะครับ เดี๋ยวนะครับ สุดยอดครับ
สมัยก่อนถ้าไม่มีนมนี่
ใช้น้ำอ้อย
น้ำอ้อย
ครับผม
น้ำอ้อยผง
น้ำอ้อยนี่คือเขาจะเอาเอาต้นอ้อย จะมีเป็นที่หนีบ
ใช่ อืม
หนีบให้มันออกน้ำมาก่อนครับแล้วก็จะเอาไป
บดให้ละเอียด
จะเอาไป
เคี้ยวเอาไปเคี้ยว
เคี่ยวเคี่ยวครับเคี่ยว จนมัน
อร่อยสุดยอดเลยค่ะ
เหนียวเหนียว
ให้น้ำมันข้นๆอย่างเงี้ย
โอเค มองก็อร่อยสุดยอดเลย
วิธีการบ่ฮื้อตองบ่ฮื้อตองติด
ครับผม
อร่อยอร่อยถ้าปิ้งแล้วเรา
ตอนที่เราตำนะครับสังเกตว่าจะมีการใช้ไข่แดง
เคี้ยวมาตอนไหนจะเล่าละ
มาทามือทาใน ไอ้
ล้าง
ห้องในในลังไม้แล้วก็ทา
ล้างตำ
ใบตองนะครับเพื่อไม่ให้มันติดนะครับผม จะใช้แทนน้ำมันเพราะว่าในไข่ในไข่แดงเนี่ยมันจะมีเป็นน้ำมันอยู่
เราชอบ
เดี๋ยวจะเยอะไปหน่อย
แล้วแต่คนชอบเนาะ
ครับ
คนชอบกินอะไร
เป็นจะได้บ้างครับพี่น้องฮะอาหารม้งนะครับก็ถือว่าเป็น อัตลักษณ์และเอกลักษณ์ความโดดเด่นของพี่น้องชาติพันธุ์ม้งนะครับบอกว่าจะ โดดเด่นในเรื่องเกี่ยวกับความสวยงามทางด้านการแต่งกายก็ดีนะฮะแต่ว่าเรื่องอาหารก็บ่แพ้กันนะครับก็ถือว่าเป็น สิ่งความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องชาติพันธุ์ม้งนะครับในเกี่ยวกับวัฒนธรรมทางด้านอาหารนะครับตอนต่อไปนะครับอย่าลืมติดตามผมต่อไปนะครับเพจคนเหนือครับเป็นการนำเสนอของชาติพันธุ์ม้งต่อนะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เสื้อผ้าอาภรณ์นะครับการแต่งกายนะฮะของพี่น้องชาติพันธุ์ม้งชาติพันธุ์ม้งนะครับว่าเป็นมีวัฒนธรรมการแต่งกายของสุภาพบุรุษสุภาพสตรีจะได้พองนะครับอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ
ผมมีอยู่ได้จิ้มก็เดี๋ยว
กินไหม